สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆนะครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับกลับมาอีกแล้วครับสำหรับไข่เป็ดฮ้างฮังนะครับ
ฮอลลีวูด
หรือว่าไข่เป็ดเวียดนามนะครับผม วันนี้เป็น อี พี ที่สามนะครับ คลิปแรกเป็นไงคลิปแรก
คลิปแรกก็คายทิ้งอ้วก
นนท์ล่ะ
เหมือนกันคลิปสอง <laughs> ขายทิ้ง
แล้ววันนี้นะครับก็ต้องกินให้ได้นะครับคุณผู้ชม ถ้าวันนี้กินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมี อี พี สี่
เฮ้ยเราผ่านแบบว่าเราผ่านประสบการณ์แล้วไง
พี่ ไม่ นอนนอนคลิปนี้อาจจะเป็นพี่เกมก็ได้ที่อ้วกอ่ะ
เฮ้ยพี่เกมอ้วกพี่เกมกินได้
<laughs>
ยากนะครับผม เพราะว่าวันนี้ไข่ไม่มีตัวเลยอะครับ
โอ้ยแสบเลยทีนี้
ครั้ง อี พี แรก อี พี สองในไข่มี
ไม่มีตัว
เป็นตัวหัวเต้นเต็งเลยอะ
ตัวใช่เป็นตัวเป็ดเลย วันนี้ไม่มีไข่เป็นตัวเป็ดเลยครับ มาเดี๋ยวเรามาลองกินกันดูนะครับคุณผู้ชม วันนี้กินกับซีฟู้ดนะครับ กินง่ายมาก เอออะไรอ่ะ
ชื่อ
ขี้กะขี้
<laughs> ไม่ใช่
ดีมันแตกเปล่า
ดีแต่
พี่เวลาพี่ต้มอ่ะพี่เอานี่ต้มใส่ใบมะกรูดมันเลยเป็นน้ำสีเขียวนะครับ
มีหมด
ดูสิ
พี่เกมไม่กินเลยอ่ะ
ดูสิ ดูสิ
โอ้โอ้โหย ไม่เจริญอาหารเลยอะที่เนี้ย
คุณผู้ชม เนี่ยเป็นตัวเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดีออกก่อน
ใคร
ดีเป็ดแน่เลย
ใครเป็นฮอลลีวูด
เอาลุยครับผมเอามาแล้วคลิปที่คลิปที่สามแล้ว
โอ้ย โอ้ยยา โอ้ยยาโอ้ยยาฮ่าฮ่า
ต้องกินให้ได้ อือหือ
เฮ้ยกึดกึดเลยอ่ะ กินมันก็ได้
อืม อร่อย
อืม
<laughs>
อันนี้ก็มีตัว
อันนี้มีตัวไหม
นี่ครับ
เนี่ยให้คุณผู้ชมดูหน่อย
มันอยู่ตรงนี้
อืม วันนี้นะครับผม คุณผู้ชม คนละห้าลูก คนละห้าฟองครับ
โอ้
โอ้โห อะไรโผล่มามิก
ตีน
<laughs> อืม
โอ้ยน้ำจิ้มเผ็ดอ่ะ
อันนี้อร่อย
นี่แหละกบ
ก็ต้องเป็นเผ็ดเด็ดๆ เห็นน้ำไม่กินไม่ได้ไง ว่าคาว
ใช้ความแซ่บกบ
อืม <laughs>
นี่ให้เด็ดมันต้องอย่างนี้เลย
นั่นแหละ อย่าไปนึก ถ้านึกมันกินไม่ได้
ได้มันจะมันจะอ้อ
เหมือนเรากินไข่ เออ เหมือนเรากินไข่นกกระทาหรือว่า
ไข่ข้างหัง
หรือว่าตัวนกกระทาย่างอ่ะ นั่นแหละประมาณ
โอ้
<laughs> ล่วง
ช้อนนั่น ช้อนตักนะ ซดเลย ไม่ต้องดู ปั๊บเลย
ไม่ไม่ผมกินได้แต่มันเผ็ดนั่นแหละ
อืม
เผ็ดอยู่นะพี่เกม
ได้ไหม
เผ็ดอยู่
นี่ อย่างนี้
มีตับด้วย
เลยเลยไม่ต้องฉีก
ตัวนี้มันยังไม่เป็นตัวเท่าไหร่ ห่อดีกว่า
เห็นคนอื่นเขากินไหม เขากินเป็นลูกเลย แหม เราอะ ไม่ต้องมาฉีกหรอก นี่
โอ้โหพี่เกมใจมากเลยอ่ะ
อืม
อือหือ
อืม อืม กรุบกรุบกรุบ
ว้ากึบกึบกึบ
นั่นแหละ อือหือ
อย่ามองหน้าผมได้ไหม
อือหือ
อย่ามองหน้า
อือ อือหือ
กดดัน
จินตนาการว่ามันเป็นโอ้โห
อย่าพูดเกมเนี่ยครับ
มันก็ไข่ธรรมดาแหละ
เจอเนี่ยครับผมเจอกระดูกกรึบๆเลยอะ
อย่าพูดพี่เกมโอ้
<laughs> เจอกระดูกอะครับอือหือ
เดี๋ยวมันอร่อยไงแต่ว่า
เผ็ด
อืม
นั่นแหละมันเป็นเพราะเราคิดไปเอง
เผ็ดอ่ะ เผ็ด
เผ็ดกระจิ้มไม่น้อยอ่ะ
โอ้โห อะไรติดคอไม่รู้พี่เกม
<laughs> ปากเป็ด
อืมติดคอไปเลยอะ
หัวเป็ด
เคี้ยวให้ละเอียดดิ อือหือ นนท์ไม่ได้กินข้าวมาด้วยทุกคน
ไม่กินข้าวหิวด้วยตอนเนี้ย
อืมเอาให้หมดนะ คนละห้าลูก
ผมกินไปสี่ละ เหลือลูกเดียว
พี่หมู
สองหรือเปล่า
ลูกเดียว
อืม
เหมือนกันคนละลูก
มา
ตัวนั้นน่ะนั่นน่ะมีตัว
กินเลย อือหือ
เออหัวหัวเขาหมด
เราเร็วรีบกินอย่ามาดู กินไป
ไม่ดูเลยนะ
ดูก่อน นี่เอานี่
ห้ามดูห้ามเลือก
อันนั้นก็มี
อือหือ
มีบอกพี่เอ็ม
เขียวอะไรอ่ะ บีแตกเหรอ มีทุกตัวแหละไม่ต้องเลือกหรอก
ใช่ เอานี่ดีกว่า
เสียงไทยไหม
ไม่มีครับอ๋อมี กินไข่ก่อนแล้วกัน
เนี่ยไอตัวไข่แดงเนี่ยอร่อย
มาครับคุณผู้ชม อือหือ
โอ้ <laughs> เออมันเละๆตรงเนี้ย พูดหรอก
หน้าบางคนนี่ไม่สู้ดีเลยนะ
ไอ้หน้าผมสู้ดีแต่ว่า <laughs> ก็อย่างรู้กันแหละอู้ไม่ใช่เลือดด้วย
นี่ทุกคน
อย่าไปฉีกดูมัน
ไม่ผมกินไง
อืม
ครบเบิงครบเลย เอาเลย <laughs> ลังเลลังเล จิ้มเยอะๆเพื่อความแซ่บหักตาม <laughs> ดูหน้าพี่บิ๊ก <laughs> โอ้ยอย่าว่าแต่เขาเลยผมก็
ฝนตก
ไหนรีบกินผมตกแล้ว
แม่แต่น้ำจิ้มอร่อยทำเองไหมนะพี่เกม
ทำเองเลย
อร่อย แต่เผ็ดไปนิดนึง
รอบนี้ทำไมอร่อย
แน่นอนนี่นี่เนี่ยให้ดูนน
อือหือ
นนข้างในที่นนกินไปเป็นแบบนี้
ใช่มันเป็นแบบเนี้ยเมื่อกี้น่ะไม่ใช่ด้วยผมเห็นแล้ว ไม่ต้องตอกย้ำผมหรอก
เนี่ยคุณผู้ชม เป็ด น้อยๆครับผมอยู่ในไข่
น่าสงสารนะ
เขาเกิดเป็นอาหารของเรา
นี่ กัด
นุ่มๆน่ะใช่เลยเนี่ยตรงเนี้ย
เขาจะไปพิจารณาเท่าอย่างล่ะ
อืม
แข็ง
อันนั้นไม่มีแล้ว
อะไรเนี่ย
ไม่มีผมกินตัวไปก่อนแล้วนะ
ไอ้ไข่ขาวตรงนี้มันแข็งจริง
เป็นเราเนี่ยแหละครับที่กินยาก
ใช่
คนอื่นเขากินกันเป็นลูกเป็นลูก
ไม่ใช่คนอื่นไงเป็นตัวเรา
ก็เป็นแต่พวกเราไงกินยากไม่เคยกินอ่ะ นึกไปนู่นนึกไปนี่ครับมันกินยาก นั่น
เห็นแล้วพี่เกมไม่ต้องพูด เห็นแล้วเห็นแล้ว
อือหือ
ว้าย
ไหนจริงให้คุณผู้ชมดูหน่อย
ว้าย
เอาหัวตรงกลางให้ดู
ว้าย
อืมไม่น้อยตัวน้อย
แต่มันมีหัว <laughs> นี่
อือหือ
ดีมันอยู่ตรงไหนพี่เกม
ไม่มีหรอกเดียว
กินมั้งอ่ะ
เดี๋ยวเลยเอา
เนี่ยปากยังไม่หมดเลย
อืม แกะก่อน เกินครับเกินครับอย่ามัวเคี้ยวเกินเกิน อันนี้ไม่มีตัว มิก
มี
มันมีอยู่แล้ว เอาพี่เกมเอาตรงนี้ออกได้ไหมมันแข็งมากเลยอะ
รีบกินเร็ว
ตัวนี้ไม่มีเหรอพี่เกม
ไม่มีม้มเลย
ไม่มีก็บ้าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปดูมันสิ เอา พี่กินไปสี่นะเดี๋ยวลูกเดียวนะเร็ว
เอายังลูกที่สองกันอยู่เลย
โอ้โหช้าอยู่นั่นน่ะ
อืมพี่ลูกที่สามแล้ว
มัวพินิจพิจารณานะครับ
นี่ทุกคน อืมอู้
อืม
อืมแหละเร็วๆเอาเร็วๆ
อืม
เดี๋ยวฝนจะตก
อือหือ
อืม
อ่ะ
อย่าไป
แข็งปกเลย
อย่าไปคายออกมา
มันเป็นไข่แดงอะ รสหัวข้าวโพด อืม
อ่ะ พี่หนึ่งลูกลูกนี้ละกัน
ใช่เหรอพี่เกม
กระดูก
ใช่ ขอขอตัวเองอีกคนละสามลูกนู่นน่ะ
ใช่เหรอ ผมกินไปสามแล้ว
ทำไมอ่ะนนเท่าไหร่นนเท่าไหร่
สองลูก
สองอีกสาม
ผมเหลืออีกสอง เหลืออีกสอง
อ้าว
นนท์เหลืออีกสามพี่เกมเหลืออีกสอง
จริงดิ
นนท์จะเหลือเยอะกว่าคนอื่นเพราะนนท์มอชีวิตจารณา
ใช่ เอากิน มาครับคุณผู้ชมอร่อยมาก
มันก็อร่อยแหละไข่แดง
อืม
เดี๋ยวมันหมด <laughs> เริ่มจำความรู้สึกที่แบบเคี้ยวไปเจอกระดูกได้ละ
อือหือ
ไม่กล้าทั้งลูกอะกลัวมันจะแบบอันเนี้ยกลัวมันจะอ้วกมันอันนี้ลูกใหญ่
ลูกที่สี่
อืม
เติบจิบ
โอ้ยมัน
ตาแตกเลยทีเนี้ย อืม อืม
บอกแล้วอย่ากัดกัดปุ๊บมันเจอตัว
ว้าย
ผมเลย
ขาดครึ่งเลยคุณผู้ชม อืม
ผมเลย
น้ำตาไหลอะ
นั่นแหละอือ
แข็งอะแข็งปกแล้ว
นี่แข็ง อ้าว มาอีกหนึ่งตัวพี่อ่ะอย่างนั้นนะเฮ้ย ดูไปแล้ว
โอ้ยขาดครึ่งเลยทีเนี้ย เอาตัวนี้ก่อนก็ได้
นี่นะของนนท์นะอันนี้นะ
มันนานอ่ะคุณผู้ชมแค่ห้าลูกเองครับ
เผ็ด
นานมากกินกันอ่ะ
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอะตอนเนี้ย
อืม
โอ้ ขายต้องขาย
อยู่สอง
ทำไมน้ำตาไหลวะ
นอนอยู่กับพี่ไหม ลูกสุดท้ายกับพี่ดูไหม
เดี๋ยวไปให้ดูไอ้เดี๋ยวมันหัก
ไม่ดู ดูดิ
โอ้น่ากินมากเลยอะ
ดูตามนี่
อืม
ตาเป็ด
โอ้น่ารักจังเลยลูก
แกบแกบแกบ
เอาเลยไปฮะ
เดี๋ยวไปฉีก
อ๋อทำไมตัวนี้เป็นไข่ขาวหมดเลย
แนะนำใหญ่ฉีก
ได้ที่กินเลย
ไปเลย
มันอยู่ด้านใน
เห็นแล้ว
ลุย
ผมเหลืออีกลูกนึงผมต้องแบ่งสลัดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แม่งกินไม่ลงแน่
ซีฟู้ด ตัวแช่คือซีฟู้ด
อืม ตัวสุดท้าย
อ่า
อืม
อ่า
อืม
เป็นจะได้
โอเค
กินได้โอเคใช่ไหม ไม่อยากกินแล้วลูกอ่ะกลัวมันจะแบบ <coughs> มีเกมเข้าใจใช่ไหมมันลูกใหญ่ด้วยต้องกัดทีละนิดอ่ะ
อืมอืม
เออไหนๆก็ไหนๆละ อืม
อืม นะ
ได้ ได้อยู่
เจอหัวยัง
อย่ามองหน้าอย่ามองหน้า
เจอหัวยัง
อย่าพูดเยอะเกิน
เจอหัวเป็ดยัง
อืม
กรุบกรุบกรุบ
เออ
อืมอืม
โอ้ยพี่เกมผมไม่บ้าหรอกผมไม่บ้าจี้
อืม รู้กิน กิน
เออ ซึ้งในรสพระธรรมมากเลย
โอเคครับผมหมดแล้ว
เหลืออีกตอน
มาอีกคนละนั่นอีกคนละหนึ่งลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อนแข็งมาก
อย่าบอกนะว่าจะดูข้างใน
ไม่จะเอาตรงนี้ออกเฉยๆมันแข็ง
มิก
อย่า
ตัวเป็ด
อย่า
เป็ดน้อยอยู่ในปากอ่ะลูกสุดท้ายครับขอนนท์
อย่า
เราได้เป็ดน้อยแล้ว
อย่า
เฮ้ย
อืมอื
เจอยัง
มกัดเข้าไปกึ๊บเลย
เจอยังหัว
อืมเจอกัดเข้าไปเจอเลย
คลิปนี้ก็ถือก็ถือว่ายังกินกันได้แล้วนะครับคลิปหนึ่งคลิปสองนี่แบบ ยากมากครับผม คลิปนี้โอเคเลยกินได้แล้ว
ไม่ต้องร้องไห้ ฟาโรห์ไม่หนีไปไหนหรอก
เอ้ยอย่าพูดคำเซ่พี่เกมพูดเจอหัวอะไรยังผมนี่แบบโอ้โห
ไม่ไม่ตะเกียบที่ไอเกมอ้วกจินตนาการเองมันมันบึบขึ้นมาเลยตะเกียบมาเห็นกัน
ใช่ โอเค
ขึ้นมาเยอะ
วันนี้ก็กินคนละห้าลูกครับคุณผู้ชม
เกียง
เดี๋ยวต้องมีคลิปต่อไปเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามายำถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ